เงียบเลย
ไม่เจอกันตั้งหนึ่งวันคิดถึงแล้ว
อุ้ยวันนี้มีงานจับ
ไม่ไปนะ
เดี๋ยวเก็บให้ยิงระหว่างจับให้ยิง
งั้นจับพี่อิงเลยแล้วกัน มองเท่าไหร่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จริงไหม เอาจริงนะ
มีใครเอารถมาบ้างคะ ไปแต้มไว้ตรงนี้ได้เลยนะ เพราะว่าชั่วโมงละหลายบาท
มาจากหมูเบียนเคตอนนี้สามร้อย
รถมา
อุ้ยน่ารักมากเลย
ถ่ายคลิปเขาถ่ายสดดิ
อ๋อ
ถ่ายกันข้างในละ
อ๋อ คนเดียว
สติ๊กแบบคนเดียว
ถ้าไม่เห็นก็จะ
พี่ก็งงทำไมไม่ลงช่อง milind ดีนะมาคนเดียวนะ
จะติดไหมอ่ะ
เฮ้ยค่าตัวแพงนะ
อุ้ยขอค่าตัวด้วยค่ะกี่คนนี่
ไก่กระทะ
สามร้อย
คนละยี่สิบ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายวอล์กเหรอ
ใช่เดี๋ยวแจ้งบัญชีเชิญเติม
ถ่ายก็คือไม่มองไม่มองกล้องเลย
Happy New Year ล่วงหน้า น่าจะเป็นน่าจะเป็นรวมพลสุดท้ายก่อน
อะไรนะ
จริงจัง
อ๋อ
ดีแล้วใช่ไหม
ไม่เจอหรอ ว่างเหรอ ว่าง
จัดพรุ่งนี้เลยจัดพรุ่งนี้เลย
นั่นแหละน่าจะน่าจะรอบสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันปีหน้าเลย
spoil spoil ปีหน้าหน่อยได้ไหม spoil ปีหน้าหน่อยได้ไหม
นี่ มันดูมันดูลักๆอ่ะ มีพิรุธอ่ะ
ถ้าไม่มีก็พูดแล้ว
ตาแข็งอ่ะ
โอเค
ใช้เงินไหมจ๊ะ
ต้องถามว่าใช้เงินไหมจ๊ะ
ใช่
เออใช้เงินไหม
แล้วใช้เยอะไหมจ๊ะ
ใช้เยอะไหม จะบอกว่าใช้เงิน
มีท็อปอีกไหมจ๊ะ
เขาจะเป็นได้อีกไหมจ๊ะโอ้ไม่รู้เลยจ้า สามมกรามีอะ เสียเงินแล้วนะ
ฮะ
ลบสามมกราใกล้เหมือนกัน
มกรา
เปิดปีใหม่มา
เสียตังค์เสียตังค์
วันไหนนะ
แค่เป็นงานที่เขาไอ้นี่มัน
ปีหน้าเหรอ
หน้าวันธรรมดาไม่ได้
เออ
เออวันธรรมดา
ปีหน้าแต่อีกสองอาทิตย์เองนะ
ปีหน้าแบบต้นเลย
เราจะต้องลาไหม
อีกนิดจะลาออกแล้วนะ
หัวหน้าหัวหน้าเพ่งเล็งแล้วนะ
ปีนี้เราก็ลาเพื่อเธอจนหมดแล้ว
ก็เดี๋ยวปีหน้ามันมีของลาเดียว ที่ไม่มีปีนี่ใช่ไหม
อันนี้มีงบประมาณ
เราต้องเฉลี่ยให้มันเท่า
ตอนนี้เหลือลาเดียวลาออก
ลาออกอย่างเดียว
ช่อง milind มีอัพอีกไหมปีนี้หรือว่าเป็นปีหน้าเลย
มี
ปีนี้
ปีละคลิปปีละคลิปสองคลิป
ก็คืออันนี้ดีใจแล้วว่าปีนี้มีสามคลิป
ปีหน้ามีไหม ปีหน้าจะลงไหม
ปีหน้ามี เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวนะคือถ่ายของปีหน้า
อืม
ไม่ไม่มีอะไร
ตัวติดอ่ะตัวติด ตัวติดอ่ะตัวติดคิดถึงแล้วอ่ะ
จะไปคิดถึงแล้ว
ใช่
เขาใหญ่เป็น
ฮัลโหลคนจะตอบ ไม่อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าถ้าทันเดี๋ยวได้เลยอาทิตย์นี้คือนี่นี่วันอะไรวันเสาร์
เสาร์
ก็เหลือพรุ่งนี้
ก็ออกวันพุธไหมหรือออกวันศุกร์
ปีนี้ไหม
เออ
ปีนี้ปีนี้แน่ปีนี้แน่จบปีนี้แน่ แต่ไม่แน่ใจว่ามีคลิป
เมื่อไหร่จะเลี้ยงข้าวพวกเราอ่ะ
ใช่
เว้น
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 ก่อนก่อนสิ้นปีหรือปีใหม่มีมาไลฟ์ไหม
มาไลฟ์เหรอคะ
ใช่ใช่
หมายถึง
น้ำหนึ่ง
เอาชาวีมาไว้
ไลฟ์ที่พวกเราได้เจอไหมหมายถึงไลฟ์ในไอจีอะไรเงี้ยแหละ
ใช่
อ๋อมีมีสิ
ปีหน้าเลยหมายถึง
มีอยู่แล้ว
ก็คือหลังจากนี้ทุกวันเนาะ
ว้าว ไลฟ์อะไรไลฟ์วินไลฟ์ everyday
มีส่วนลดข้ามปีไหม
กิจกรรม
เออชวนชวนไปขับ
เผื่อไอแพดดับอีก
อุ้ย อยากได้คนคนเหรอ ไปนอนเนอะนอนเนาะข้ามปี
ข้ามปี
เดี๋ยวนี้อยู่ไม่เดี๋ยวนี้อยู่ไม่ไหวแล้วอะข้ามปี
นอนเร็ว
เช้า มีแผนไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า
กลับบ้าน
นอน
ไม่เที่ยวแล้วไม่มีเงิน
ไม่มีเงินแล้ว
ไม่มีเงินแล้ว
เออมีงานไหมล่ะถ้าเธอไม่มีงานเราก็จะไป
เออ
สิงห์บุรี
ไปสิงห์บุรีมีอะไรเที่ยวเปล่า
จัดทริปสิงห์บุรีหน่อยนี่
นอยเลยนะคุณนะ
ตั๋วเครื่องบินที่โยนทิ้งเลยนะ
สิงห์บุรีไปไหนอะไปค่ายบางระจัน
แต่ที่สิงห์บุรีไหมไหว้พระไหว้พระสิงห์บุรี
มั่นใจ
คิดว่าปาร์ตี้ก็ไม่มี
ทริปทำบุญเก้าวัด อยากไปไหว้พระเหรออยากไปไหว้พระเหรอ
อยาก
ไปไหนก็ได้เธอพาไปก็ไปหมด
แล้วพาแล้วพาเลี้ยงข้าวด้วยเออพูดเลย
ไปดูใครเลี้ยงนะ
เฮ้ยแต่เราพวกเราเคยพาเธอไปญี่ปุ่นมาละเธอก็พาพวกเราไปญี่ปุ่น
โอ้ยช่วงนั้นเสียหลายตังค์
หลายตังค์อยู่ไปญี่ปุ่นหลายรอบเลย
ไม่ถือว่าเธออยากไปเกาหลีพวกเราพาไปก็พาพวกเราไปด้วย พวกเรารวมกันกันพาเธอไปเธอเธอคนเดียวพาพวกเราไป
สงสาร
ไม่มี spoil อีกนิดนึงได้ได้ไหม spoil อะไร
ไปแล้วเดี๋ยวรุ่น
อยากทำอะไรบ้าง
เอออยากทำอะไรปีหน้า
อยากร้องเพลง
เออ
อยากมีไมค์เป็นของตัวเองบ้าง
อยากร้องเพลง
อยากมีไมค์เป็นของตัวเอง
อยากมีไมค์เป็นของตัวเองไหม
ทำไมอ่ะ
เอามี
เออ
อะไรอะไร เผื่อเราเป็นศิลปินท่านหนึ่งไง ชอบสีอะไรชอบสีอะไร
สีอะไร
อยากอยากมีไมค์สีอะไร
อยากเสียอะไรแบบแกล้งแกล้ง
เออแกล้งแกล้งพูดมา
แล้วแต่ทุกคนเลยถ้าทุกคนจะทำอะไรให้
เดี๋ยวถ้าเราเลือกมามันหลายสีไง
สีแดง
สีลุกเลย
เป็นยังไง
แฟนคลับเธอทำให้จริงๆนะ
copper
ชอบสีลอยหันหลังก็ได้
หมายถึงว่าไม่อันนี้ไม่หมายถึงไมค์ชอบสีอะไร แต่ในใจคิดถึงไหม
สีแดง
ชมพู
ส้มส้ม
สีม่วงสีม่วง
เดี๋ยวให้ไปดูไปดูหมอก่อน ไปดูหมอก่อน
เอาแบบด้านหรือแบบแนว
อ่ะให้ไปนอนกินก่อนให้ไปนอนกินก่อน
ให้ไปถามหมอดูก่อน
แล้วแต่ลูกค้าจะ สีแดงต้องมีนะ
สีมงคล อยากร้องเพลง
สีอะไรดีเนาะ
ไม่ไม่ถ้าสมมติได้สีสีแดง
ก็เจ็ดวันเจ็ดสีไปเลย
เพลงใหม่ออกเดือนไหนคะ
เดี๋ยวรูดเดี๋ยวรูด
ถามงี้เลยอ่ะ
เอาแล้ว
คุยอะไรกับพี่ก๊อฟหรอคะ
เอ
คุยว่าอุ้ยไปไหว้พระวัดไหนดี
ไหนลองร้องให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
พอมากอ่ะคุณนะเย็นๆค่ะนะจอยอ่ะ
เธอเต้นเธอเต้นให้พวกเราดูหน่อยสิ
ตอนนี้เต้นอะไรล่ะอยู่ดีก็เต้นแล้ว
อยากจะชิงชากาเลยค่ะ
โอ้เวม
นี่อย่าให้เห็นนะเอ้ยอย่าให้เห็นนะ
เป็นผักคาดหวังนะคะพ่อ
จริงเหรอทำไมถึงอยากดู
เอ้ามันฮิตมันฮิต
หรอ
เต้นเต้นแล้วเต้นเต้นแล้วเขารอเขารอเป็นฟ้า
อยากดูพ่อเต้น
อยากดูพ่อ เต้นกับพ่อ
อยากอยากเอ็นด้วยอ่ะ
งั้นตั้งตรงนี้แล้วทุกคนเต้น
โอ้
พร้อมกันเลยพร้อมเพรียงกัน
อันนี้อันนี้เป็นฟ้าไงเต้นเป็นฟ้าเรา
เป็นพ่อ
เรา
จะ
เป็นฟ้า
เธออย่างนั้นเธอเป็นฟ้าทั้งพ่อเลย
จ่ายจ่ายค่าคอนโดเอง
ปล่อยเมื่อไหร่คิดว่าปล่อยเมื่อไหร่
เนี่ยลงมาอย่างนี้เลยดิ
อุ้ยทุกคนเขาคาดหวังนะ
ที่จริงก็ถ่ายไปแล้วแหละ
ดาวกันแล้ว
เน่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 
ถ้าไม่ถ่ายก็ถ่ายตอนนี้แหละ
เดี๋ยวมีเป็น background ให้
เต้นเป็นใครเต้นเป็นในนี้ใครเต้นเป็นบ้าง
นี่ไง
ให้แม่เต้น
คนนี้แพ้เต้นเป็นแพ้เต้นเป็นเลย
แม่แม่เออ
เฮ้ยออกเลยไปดิไปดิความมันหมู่บ้าน
เต้นขอหน่อย
เร็วมา sugar daddy เร็วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงให้แล้วก็
ไม่เต้นไม่เป็นไง
นี่ไงมีตายสัญญาว่าจะไม่กรี๊ดเลย
เปเป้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 ถามเปเป้
เออดูถามเปเป้ได้
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว ใครเปิด
เออลำโพง
แบบนี้ต้องเต้นแล้วนะ
เออ
ไหนใครเต้นเป็น แกะได้อยู่แกะได้อยู่ แกะได้อยู่นะ น้ำหนึ่งค่ะรับของเลยก็ได้นะคะพอได้ถึงห้าโมง ยังไงดี
ฟังนุ